สวัสดีค่ะ ก็วันนี้จะมาแนะนำ Colly Collagen ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเกี่ยวกับคอลลาเจน หกพัน มิลลิกรัมนะคะนี่แต่น้ำเชื่อว่าหลายๆคนอ่ะคงรู้จักอยู่แล้ว เพราะว่า Colly Collagen เขาดังนะคะ ดาราเซเลบคนดังเขาก็ทานกันนะคะ แต่น้ำก็ทาน ทานตั้งแต่มันเป็นซองเก่าจนตอนนี้เป็นซองแบบใหม่แล้ว นี่ ก็ Colly Collagen นะคะ จะมีวันเดือนปี ผลิตแล้วก็หมดอายุบอกไว้ด้านหลังเลยอย่างนี้ คือเพื่อนๆคนไหนซื้อทานก็ดูให้ดีนะคะ เพราะว่าตอนนี้ของปลอมเขาก็เยอะ แต่น้ำแนะนำว่าของจริงเขาก็มีสัญลักษณ์บอกอยู่เรียบร้อย เพื่อนๆลองเข้าไปดูในเว็บ colly collagen dot com ได้นะ ก็เดี๋ยววันนี้น้ำจะมาชงให้ดูว่า Colly Collagen เขาดียังไงนะคะ ก็ ชงให้ดูนะ คือจริงๆแล้วอ่ะ คอลลาเจนนะคะ ทั่วไปก็คือ มีให้เลือกเยอะแยะนะคะ แต่ Colly Collagen นี้เขาก็คือจะเป็นรสสตรอเบอรี่คืออร่อย น้ำก็เลยชอบทาน ทานก็คือทานเช้าแล้วก็ ก่อนนอนนะคะ ตอนท้องว่างนะ ก็จะทำให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้น แล้วก็ช่วยในเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำอะไรทั่วไปเลยนะ คือจริงๆแล้วอ่ะ จุดเด่นเขาก็คือมีปริมาณเยอะ คนนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากใส่น้ำเยอะกว่านี้มันก็จะไม่เข้มข้นนะ สีมันก็จะจางเกินไป ผสมกับน้ำเย็นนะคะ จะทำให้เราทานอร่อยด้วย คนให้ผงสีขาวๆนะคะ ละลายจนหมด อ่า โอเค น่าจะได้แล้ว นี่ก็จะเป็นลักษณะสีแบบนี้ สตรอเบอรี่ อร่อย คือคอลลาเจนที่ดีนะคะ เวลาเราจะทานเนี่ย เราต้องดูก่อนว่าพอเราคนละลายกับน้ำแล้วอะ มันจะไม่มีผง ตกอยู่เลย เห็นไหม มันจะไม่มีเลยเนี่ย มันจะใส คือน้ำเคยทานคอลลาเจนของตัวอื่น แล้วทีนี้พอทานชงไปใช่ป่ะ ผงมันจะลอยอยู่ข้างบน มันไม่ละลายสักที ก็แสดงว่าคอลลาเจนอันนั้นไม่ดีนะคะ คือ Colly Collagen เขาก็คือทำออกมาดีมาก และน้ำก็ชอบด้วย อร่อย ทานเป็นประจำก่อนนอน แล้วก็ตอนเช้านะคะ คือทานแล้วถามว่าดียังไง คือน้ำทานแล้วน้ำคิดว่าผิวน้ำมันโอเคขึ้นอะ คือก็เลยชอบ แต่ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองเข้าไปดูข้อมูลได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอลลาเจน ดอท คอม ได้นะ colly collagen ดอท คอม ได้นะคะ ก็วันนี้ก็มาโชว์ให้ดูเนาะว่าของเขาดียังไง ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย